โอ้ย
โอ้ยอิหยังของมึงเนี่ย
เอาได้ดีวะ เส้นผมบักแค้น สิไปหาเสมาให้เขา
การแล้ว เครียดๆอยู่เนี่ย ให้เป็นความประทับใจแรกอีก เพื่อเขาสิมาสนใจมือกูเนี่ยจักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
กูว่ากูคิดอิหยังออกว่ะ
อิหยัง
นี่ดิ เออ ตัดออกไปจักหน่อยให้มันสั่นๆคือจังผมบักแค้น แค่เนี่ย เขาก็บ่รู้แล้วว่าเป็นผมเฮา
ว้าว ฉลาดมากเพื่อน
แมน
โอ้โห
ดึงมันจมใหญ่
หวยยืม นี่เด้
โอ้ย
ดีเลย
เออ
จังสี่พวกเขาก็บ่ต้องเครียดแล้ว
แมนเพื่อน อืมเฮ้ย
หยัง
ก็แค่ของที่ระลึก อย่าไปคิดมากสิวะของไปกันระลึกได้คือกันละ
ระลึกขอชาติ
เฮ้ย ฉลาดขนาดนี้บ่น่าอยู่วัดเลย
นั่นน่ะสิ
นี่ครับ เส้นผมของบักแค้นอีหลี ที่พวกผมสองคนแอบไปเอามาได้แยกให้พวกคุณคนละซองเลยครับ
ขอบคุณพวกนายสองคนมากเลยนะ
ว่าแต่ พวกคุณสองคนรู้จักร้าน เลี่ยมผ้าดีๆหรอเปล่าครับ พอดีผมมีแนะนำด้วยครับผม
แมนครับรู้จักดีเลยครับ
เราจะไปใส่หุ่น
เอ่อ หุ่น art toy อ่ะ you know art toy อืม art toy
โอ๊ย
บ่เคยเล่น
งั้นพวกฉันขอกลับก่อนนะ
เดี๋ยวครับเอิม คุณกิบซี่กิบซ่าครับ พวกคุณทั้งสองคนน่ะอย่าลืมที่สัญญากับพวกเขาไว้ด้วยครับ ว่าจะให้โอกาสพวกผมอะครับ
อ๋อ ได้สิ พวกเรารักษาสัญญาเสมอแหละ
บาย
ต่อยกู
บ่มีลัมโบกินีบ่มีรถเฟอร์รารี่ขอบอกคนดีอ้ายมีแต่รถไถ บ่แม่นไฮโซไซตี้อ้ายแค่ผู้ชายอินดี้มันบ้านจังซี่ละมันโคตรจริงใจ ให้เจ้ามาวาน